มาดูที่เรื่องราวมอเตอร์สปอร์ตครับแฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตของชาวไทยจะได้เข้าชมเกมแบบติดขอบสนามอีกครั้งนะครับหลังจากที่สบคอนุญาตให้ศึกจักรยานยนต์ชิงทางเรียบนะครับชิงแชมป์แห่งประเทศไทยรายการ โอ อาร์ Brick Superbike สองพันยี่สิบ มีผู้ชมในสนามได้แล้วครับ ความเคลื่อนไหวครับของการจัดการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สองพันยี่สิบ สนามที่สองครับระหว่างวันที่ ห้าถึงหก กันยายนนี้ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ภายใต้รูปแบบ New Normal Race ครับล่าสุดนายตนายสิริชาญวิทยารมครับกรรมการผู้อำนวยการสนามช้าง International Circuit ก็กล่าวแล้วครับว่าศึก โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สองพันยี่สิบ นับเป็นการแข่งขันจักรยานยนต์รายการแรกของเมืองไทยนะครับที่กลับมาจัดการแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเริ่มคลี่คลายก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีของแฟนความเร็วชาวไทยนะครับเมื่อได้รับอนุญาตให้มีแฟนเข้าชมการแข่งขันได้แล้วแต่ต้องตกอยู่แต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับและก็จำกัดผู้เข้าชมการแข่งขันอยู่ที่ หกพัน คนต่อสนามโดยยึดตามคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าสบคเลยครับ นอกจากนี้ครับทางฝ่ายจัดการแข่งขันยังเดินหน้าแผนการขยายความนิยมของ การแข่งขันนะครับออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านด้วยการถ่ายทอดสดการแข่งขันไปยังสปป.ลาวเมียนมาและกัมพูชาครับก็ถือเป็นการถ่ายทอดสดไปสู่ประเทศอาเซียนเลยครับเพื่อนบ้านของไทยเป็นครั้งแรกนะครับโดยแฟนกีฬาความเร็วชาวไทยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศทาง True for You ครับช่อง ยี่สิบสี่ วันอาทิตย์ที่ หก กันยายนนี้ครับ ขณะที่วันเดียวกันครับ เอ พี Honda ทีมแข่งรถจักรยานยนต์ทางเรียบเบอร์หนึ่งของไทยเปิดตัวโครงการ Pre-License Course นะครับก็เจาะกลุ่มวัยรุ่นเลยครับสอนและก็สอบใบขับขี่ครบวงจรครับเพื่อซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการผลักดันและก็ต่อยอดไปสู่การเป็นนักแข่งมืออาชีพในอนาคตโดย Pre-License Course ของ เอ พี Honda มีความโดดเด่นก็คือ หนึ่ง เรื่องความสะดวกและก็รวดเร็วเรียนและก็สอบในคอร์สเดียวกันแบบครบวงจรครับสองคือเรียนกับครูฝึกมาตรฐานระดับประเทศที่มีประสบการณ์สูงและก็สามสถานที่ฝึกสอนมีมาตรฐานสากลครับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดและก็จองคอร์สเรียนได้ที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda Safety Riding Center ทั้ง สี่ แห่งด้วยกันครับ